สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้ก็มี สาระ นะครับมาแนะนำนะครับแล้วก็ เห็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านได้ ถามเข้ามานะครับว่า อาจารย์ คนที่ซื้อนกคนอื่นโดยนะครับไม่ต่อมาเลี้ยงเองเนี่ย ฝึกเองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเซียนนกไหม นะครับอันนี้คือคำถามแรกแล้วก็ ส่วนคนที่ ฝึกเลี้ยงเองเนี่ย กับมือนี่ผมว่าน่าจะเป็นเซียนนก นะครับ กว่านะอาจารย์ว่าไหมนะครับก็ เป็นคำถามนะครับที่ถามเข้ามานะครับพอผมเห็นคำถามนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับอยากจะ เล่าให้ฟัง นะครับว่าตามที่ท่านได้ถามมาเนี่ยก็คือคนที่ซื้อนกเนี่ย เป็นเซียนนกไหม นะครับแล้วก็ คนที่เลี้ยงมานานหรือว่า ฝึกเองนะครับจนนกเป็นตอนนี้นะครับจะเป็นอย่างไร นะครับเอาละครับทีนี้ก็ ไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือ อันดับแรกเลยนะครับคนที่นะครับจับนกมาเลี้ยงนี่นะครับ หรือจับมาแบ่งต่อ นะครับตามความคิดของผมนะครับก็คือส่วนตัวผมนี่คิดว่าเป็นเซียน นะครับเป็นเซียนเลยล่ะนะครับในการ จับนก นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับก็คือท่านต้องนะครับดูลายเป็น นะครับดูอายุของนก นะครับดูตัวตนเป็น นะครับท่านถึงกล้าจับ นะครับมาเลี้ยง นะครับท่านที่จับนกนะครับลักษณะนี้ก็คือส่วนมาก ท่านจะ ไม่ค่อยอยากจะเสียเวลาในการเลี้ยง นะครับไม่อยากฝึกนกนั่นเองนะครับ กว่าจะใช้เวลาเลี้ยงนะครับกว่าจะใช้เวลาฝึก นะครับท่านก็เลยไม่อยากเสียเวลาตรงนี้นะครับก็เลยไปหา เอาง่ายๆคือไปหาแบ่งนะครับไปหาแบ่งหา ซื้อเข้ามานะครับเพื่อเลี้ยงเพื่อย่นเวลานะครับในการที่จะ ทดเวลาตรงนี้ไป นะครับ อันต่อไปก็คือเซียนประเภทนี้เนี่ยนะครับผม ก็คือ จะ หา นะครับนกที่เป็นนกต่อเท่านั้น นะครับก็คือจะไม่สนใจนกฝึกเลย นะครับจะเน้นนะครับนกต่อ นะหรือบางท่านก็อาจจะเน้นนกฝึกมาฝึกเอานะเพราะว่าอายุมันได้แล้วอาจจะฝึกนิดเดียวอย่างเงี้ย นะครับก็สามารถ เอามาฝึกแล้วเป็นนกต่อได้เร็วนะครับโดยท่านจะไม่ ใช้เวลาในการเลี้ยงเป็นปี และที่นี้นะครับเมื่อท่านนะครับไปต่อ นะครับท่านเอานกต่อนะครับที่ท่านไปขอแบ่งมาเนี่ยไปต่อเนี่ยเมื่อได้เฉลย นะครับท่านก็อาจจะ ปล่อยคืนป่าก็ได้ครับ ถ้าไม่เจ๋งถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยนะครับผมถ้าไม่มีคารมเด็ดๆนะครับหรือว่ามีทีเด็ดอย่างเงี้ยนะครับท่านก็จะ ปล่อยคืนป่า นะครับถ้าเกิดเด็ดจริงนะครับท่านจะ เก็บไว้อยู่ นะครับหรือให้คนอื่นไปเลี้ยงอะไรประมาณนี้เพราะว่า ผมว่าเซียนประเภทนี้ก็คือชอบสนุก นะครับชอบต่อสนุกนะครับได้แล้วก็อาจจะคืนธรรมชาตินะครับหรืออาจจะให้คนอื่นไปเลี้ยง นะครับก็คือจะเน้นนกต่อที่ เด็ดๆเก่งๆนะครับเพื่อมา ต่อแล้วให้มันหมานอะไรแบบนี้ก็ต้องการแค่นี้นะครับสำหรับ คนที่ จับนกมาเลี้ยง นะครับอันต่อไปก็คือ สิ่งนะครับสิ่งที่เซียนนะครับประเภทนี้เนี่ยนะครับผมหายไปก็มีนะครับผม เพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความอดทนนะครับเพราะว่า เซียนนะครับที่จับนกนี่ก็คือ ท่านไม่ค่อยจะเสียเวลาในการ ฝึกนกนะครับเลี้ยงนกสักเท่าไหร่ นะครับก็เลย ตัดสินใจนะครับ หาคัดเอานกต่ออย่างเดียวเลย นะครับไม่เสียเวลาเลี้ยง นะครับอันต่อไปที่ เซียนประเภทนี้ก็หายไปก็คือขาดทักษะนะครับในการ คัดนกเฉลย นะครับ หรือดูนิสัยของนกนะครับพฤติกรรมของนกเฉลย นะครับที่ต่อมาได้ นะครับเพราะว่าเซียนประเภทนี้ก็คือจะเมื่อต่อมาได้แล้วเนี่ยก็คืออาจจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะครับหรืออาจจะให้คนอื่นเลี้ยงก็ได้ นะครับท่านก็เลย ขาดตรงนี้ไปเพราะว่านกแต่ละตัวนี่นะครับผมเฉลยนี่ก็คือที่เราต่อมาได้นี่คือ มันไม่เหมือนกัน นะครับมันจะต่างกันตรงนี้แหละครับก็คือ ขาดทักษะตรงนี้ไป นะครับอันต่อไปสิ่งที่ขาดก็คือ เวลาเซียนประเภทนี้นะครับไปซื้อนก ต่อมานี่ก็คือบางตัวนี่เราไม่ทราบประวัติ นะครับซึ่งผมจะเน้นย้ำตรงนี้ตลอดเลยว่า เมื่อเราไปซื้อนกต่อคือบางตัวเราไม่ทราบประวัติ ที่แน่นอนว่านกตัวเนี้ย นะครับเป็นมาอย่างไร นะครับนกเดาะมาหรือยังหรือว่านกออกนกหรือยัง นะครับอะไรประมาณนี้ก็คือ มันจะเสียตรงนี้ไปนะคือเราไม่ทราบ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ที่ ข้อที่1นะครับที่ถามมาก็คือว่าคนที่จับนกมาเลี้ยงเนี่ยนะครับว่าเป็นเซียนไหม นะครับส่วนตัวผมว่าเป็นเซียน ทีนี้นะครับมาดูนะครับ2ก็คือ คนที่เลี้ยงเอง ฝึกเอง นะครับส่วนตัวผมนี่คิดแน่นอนว่านะครับคนประเภทนี้นะครับเป็นเซียนแน่นอน นะครับเพราะว่า ท่านนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่นกเป็นเชลย นะครับตั้งแต่ต่อมาได้นะครับจนมาฝึก นะครับจนมาเป็นนกต่อที่เก่ง นะครับฉะนั้นแล้วคนที่เลี้ยงประเภทนี้คือเลี้ยงเองฝึกเองนี่เป็นเซียนแน่นอน นะครับเพราะว่าท่านรู้วิธีฝึกนกนะครับแต่ละตัว นะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วในการฝึก นะครับก็จะได้ฝึกประสบการณ์ตรงนี้สำหรับนกเชลยแต่ละตัว ถ้าสมมติว่าจะไปจับนกต่อนะครับเหมือนข้อที่1ก็ทำได้เหมือนกันครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับเซียนที่ จับนกโดยไม่เลี้ยงนกเชลยอย่างเงี้ยนะครับก็ทำได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือ จะชอบศึกษานะครับชอบศึกษาเชลยนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมก็จะชอบศึกษา นกเชลยป่าเนี้ยมันเป็นต่อไหม นะครับหรือว่าไม่เป็นต่ออย่างเงี้ยนะครับจะชอบศึกษาตรงนี้ นะครับต่อไปก็คือสิ่งที่เซียนขาดหายไปนะครับในข้อที่2เนี่ยคือนกที่เราเลี้ยงเองฝึกเองเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเซียนประเภทนี้ก็คือ ไม่ค่อยมี นะครับเพราะว่านกนะครับที่เราเลี้ยงก็คือเราเลี้ยงมาตั้งแต่นกเชลยจนมาเป็นนกฝึกจนมาเป็นนกต่อเนี่ย นะครับเรา ฝึกเองทำเองนะครับเราจะรู้ประวัติทุกอย่างสำหรับนกตัวนี้ นะครับว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต นะครับแล้วก็เซียนเพศนี้ก็คือจะไม่ค่อยซื้อนกต่อจากที่อื่นสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตัวเองนี่สามารถคัดเองแล้วก็เลี้ยงเองนะครับใช้เวลา กับตรงนี้นะครับเองนะครับจะได้นกที่ได้ดั่งใจนี่คือจะไม่ค่อยซื้อนกจากที่อื่นนะครับจนกว่าจะมีอาการแบบอุบิเหตุไม่ว่าจะเป็น นกต่อที่คัดไว้เนี่ยนะครับเอาไปต่อแล้วโดนเหยี่ยวโดนกระปูดเข้าตีเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้ไม่มีนกต่อเล่นนะก็อาจจะ ไปหานะครับหามาต่อนั่นเองนะครับก็คือไปจับนะไปจับตามซุ้มต่างๆมาเป็นนกของตัวเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คนที่เลี้ยงเองฝึกเองนะครับผมเอาละครับสรุป นะครับก็คือส่วนตัวเลยนะครับผมข้อที่หนึ่งนี่ ก็คือผมคิดว่านะครับเป็นเซียนนะครับทั้งสองแบบนั่นแหละ นะครับแต่เซียนประเภทที่หนึ่งก็คือ คนที่จับนก นะครับโดยไม่ได้เลี้ยงไม่ได้คัดเองนี่ก็คือมันจะ เสียตรงที่ว่าเราไม่รู้ประวัตินกนะครับบางตัวเนี่ยนะครับว่าเป็นมาอย่างไรนะครับอาจจะพลาดก็ได้ นะครับเอามาแล้วไม่เล่นนะครับอาจจะเล่นบ้านพอเข้าป่าก็ไม่เล่นอย่างนี้ก็อาจจะพลาดตรงนี้ไป นะครับยกเว้นนะครับยกเว้นเห็นผลงานนะครับตามเห็นผลงานว่าตัวนี้เก่ง นะครับได้นกเฉลย2ตัว3ตัวต่อวันอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถไปตามแล้วก็ได้นกดี นะครับและอาจจะได้นกหมานกเก่งด้วย นะครับเพราะว่าตามไปดูผลงานอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้เปรียบตรงนี้ นะครับส่วนข้อ2ก็คือคนที่เลี้ยงเองฝึกเองนี่นะครับผม ก็จะรู้นะครับเป็นเซียนแน่นอนละนะครับจะรู้นะความคืบหน้า ของนกแต่ละตัวว่า กว่าจะเป็นต่อนี่มันต้องเป็นยังไงแล้วก็รู้นิสัยนกตัวนั้นนะครับเป็นการส่วนตัว นะครับ แล้วก็จะไม่ค่อย เชื่อใจคนอื่นเท่าไหร่ นะครับคือจะเน้นของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตัวเองคัดเองนะครับเชื่อตัวเองมั่นใจตัวเอง นะครับก็ถือว่าเซียนเพศที่2ก็ถือว่าครบ นะครับครบเครื่องนะครับก็คือทั้งต่อนก นะครับทั้งยอมเสียเวลาในการเลี้ยงฝึกทดสอบจนเป็นต่อนั่นเองเอาละครับผม ความคิดส่วนตัวเลยนะครับถ้าจะเป็นเซียนนะครับ ผมว่ามันมีหลากหลายวิธี นะครับที่จะเป็นเซียนนะครับอยู่ที่ว่าเราจะพอใจแบบไหน นะครับในการเลือก นะครับ และนะครับถ้าอยากจะให้ดีนะครับให้เก่งตรงตามตำราเนี่ยนะครับเราก็ต้อง ยึดนะครับหรือ สอบถามผู้รู้นะครับที่เขาเลี้ยงมาก่อน นะครับเพื่อมาเป็นแนวทางยึดหลักไว้ นะครับและเราก็สามารถจะเพิ่มเติม นะครับเหมือนที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆมีตำราใหม่ๆขึ้นมานะเพื่อที่จะเพิ่มเติมให้เป็น ตำรานะครับอีกเล่มหนึ่งก็ได้ นะครับฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่พวกเรานะครับคนยุคใหม่ ของเก่าก็ ดำรงไว้ นะครับส่วนตำรานะครับหรือข้อมูลที่ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เราก็ศึกษาร่วมกันและนำมาเขียนเป็นตำรา นะครับผมเอาละครับผมสำหรับท่านอาจารย์ที่ถามเข้ามานะครับ ก็ตอบให้แล้วนะครับประมาณนี้แหละนะครับเป็นเซียนทั้งสองอย่างนะครับแต่มันก็จะมีสิ่งขาดหายไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ายกให้เป็นเซียนนะครับทั้ง2อย่างเลยครับผมเอาละครับผมสำหรับสาระวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป จะได้ทำคลิปดีๆนะครับมาให้พี่น้องรับชมรับฟังกันอีก นะครับและท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ